เอ่อสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ตอนเช้านะคะ เวลาเจ็ดโมงสี่ เจ็ดโมงสี่สิบค่ะ หลังจากที่มาส่งลูกแล้วนะคะ ก็มาเดินออกกำลังกายค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ที่อเมริกาค่ะ เมือง San Antonio Texas นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสถือโอกาสเอาขนมปังนะคะ เอามาให้เป็ดนะคะ เพราะว่า เอ่อ เลี้ยงสัตว์นะคะ สงสารมันค่ะ ไม่ เขาไม่มีอาหารให้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ เป็ด นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย กินใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่นี่น่าสงสาร หนูมากันเต็มเลยนะคะ อากาศก็หนาวหนาวนะคะ นี่ค่ะ นี่ดู นี่ค่ะ ดูดูดู โอ้โห นะคะ เป็ดแบบเป็ดแบบว่าเขาไม่ได้เลี้ยงนะคะ มันมาเองค่ะ วู้อืมอืมกินกันใหญ่เลยค่ะ ดูนะคะ นี่ดู เราปัดทางนู้น เราปัดทางนู้น นู่นค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ อืม เดี๋ยว โอ้ย นี่นะแล้วปู โอ้ น่าสงสารมันฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินเดินมาทางนี้นะคะ เดินทางนี้ เดินทางนี้ เดินมา มาซื้อมาฝั่งนี้บ้าง ดูดิมันจะตามเรามาไหมอืมนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ตามอาหารมานะคะ นี่ค่ะ มานี้ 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 แล้วแล้วมานี้ มาตรงตรงกลางตรงน้ำพุนี่นะคะ นี่เราก็แจกนะคะ เราจะโยนทางโน้นไอ้ยูมันก็จะไปทางนู้นนะคะ เออ <laughs> บรรยากาศอย่างนี้เราก็จะไปทางนู้นค่ะ ทางนู้นค่ะ นู้นเลยค่ะ กูเข้าไปนะคะ อืม อืม เดินนะคะ นะ แล้วก็ว้าว อืมตัวนี้นะสงสารวิ่งไม่ทันนะคะเอามานี่เอามานี่วิ่งไม่ทันนะคะเฮ้ยมันกินได้เลยโอ้ยมันไม่ได้กินข้าวเลยนะสงสารมากเลยค่ะ อืมสงสารมากๆเลย อืมก็นะคะ จิ๊ก นี่ค่ะ นี่ โอ้ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวรอคุณพ่อมา รอ รอคุณพ่อภูพานภูพิงมา เหลืออยู่ประมาณสักสี่ห้าอันนะคะ เดี๋ยวจะชวนพ่อเขามาให้อาหารนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เด็ดดี้ มาให้อาหารเป็ดแล้วเหลือไม่ให้เอาไหม เหลือไม่ให้หน่อยนึง นี่ค่ะคุณพ่อเดินคนเดียวนะคะ ก็ มากันสองคนแต่ว่า คุณแม่มา คุณแม่มาหาเป็ดก่อนนะคะ เร็ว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 เหลือไว้ให้นิดนึง เร็ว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  เร็วเร็วเร็วโหดูดูดู น่าสงสารมากมันหิวข้าวมันหิวข้าวมากเลยจ้า มันแม่มานี่มันดีใจมากๆเลย ฮัลโหล อ่าเดี๋ยวคุณพ่อจะให้นะพ่อพ่อฉีกเอานะเหลือไม่เยอะแม่ไม่มี
กายเหงื่อแตกแล้วค่ะเดินเดิน
แม่ไม่มีมือแม่ก็เลยแม่ก็สับแผ่นใหญ่เลย
ไม่ได้เดินเล่นนะเดินออกกำลังกาย
อ่านี่ค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อจะให้หมูโยนไกลๆ มาโยนฝั่งกันนี้ไกลๆดิ นู่นโยนฝั่งนู่นโยนไปไกลๆ นู่นโน่นโว้มากัน อืม เห็นแล้วเห็นแล้วเอามาให้มันก็ สดชื่นค่ะนี่ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงเนาะมันมาเองเนาะ กินตามมีตามเกิดนะคะ
นกนกเป็ดบ้านนกเป็ดไอ้ปลาผสมพันธุ์กัน
อือฮึ อ่าฮะ มาเองหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วจ้าโอ้ยน่าสงสารเอามาถุงใหญ่ก็หมดแล้ว เเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเอามาให้อีกนะ
ออกกำลังกายเสร็จมันตัดหญ้าเฉยเลย
เออ
ตั้งใจจะเดินสักห้ารอบ
<laughs>
รอบสอง ดูปลาเลย
นี่ค่ะ อือฮึอ่าคุณพ่อดิคุณพ่อคุณพ่อเซฮายหน่อย คุณพ่อไฮเราออกกำลังกายตอนเช้านะคะหลังจากที่ส่งลูกมานะคะ
สบายดี
เออ บ่าวบึงกาฬนะคะ
สบายดีทุกทุกคน
เออ
พ่อพี่น้อง
เออ
ที่อยู่บึงกาฬเด้อ
แล้วก็ประเทศไทยเนาะ
ประเทศไทยทุกท่านนะครับ
เออเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงรอบๆตอนเจ็ดโมงเช้าเกือบแปดโมงแล้วค่ะ บรรยากาศก็เริ่มหนาวแล้วค่ะรู้ลักษณะพ่อแต่งตัวก็รู้นะคะ ว่าหนาวแล้วค่ะนี่
ดูได้ไหมใครเอาเก้าอี้ไปนั่งข้างน้ำแล้วตกปลาแน่เลย
นู่น บอกว่านั้น <laughs> แล้วขี้เกียจขึ้นมา
ไม่เอาขึ้น ขี้เกียจขนาดนั้นวะ
ก็เขาอาจจะเอาไว้ก็ได้แล้วเขาแล้วข้างหน้าเขาก็เขาก็ไม่ต้องเอามาอีกไง เออ นี่โอ้ยเป็ดน้อย เดี๋ยววันหน้าเอามาให้อีกได้เยอะนะ ถ้าเห็นพวกครอบครัวพวกเราเห็นผู้พานผู้หญิงเห็นพ่อเห็นแม่ที่มา เขาจะรู้เลยว่าสี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ยมีอาหารมาให้แน่นอน แต่บางครั้งก็ไม่มีนะคะ ลืมแต่ว่าถ้าไม่ลืมก็จะเอามาให้กินตลอดค่ะ ค่ะ
เดินออกกำลังกายแม่
โอเค งั้นก็บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนะดาดักครั้งหน้า จะเอาขนมปังมาให้กินอีกนะคะ
คุยกับเป็ดได้ไม่ธรรมดาเนี่ย
เออคุยกับเป็ดได้ไหมคะบ๊ายบาย See you later บ๊ายบาย ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่เอ่อคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามครอบครัวพวกเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ